Xiaomi สิบห้า ที และ สิบห้า ที Pro โทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กมาแน่นอน หลังจากที่มีเบาะแสใน Source Code ของ HyperOS สองจุดหนึ่ง มาแน่รุ่นนี้แฟนๆ เตรียมตัวรอข่าวสารเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความน่าสนใจ ต้นเดือนนี้นะครับ Xiaomi สิบห้า และ สิบห้า Ultra เนี่ยได้มีการเปิดตัวแบบ global ไปหมาดๆนะครับล่าสุดก็มีข่าวข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นเล็กอย่าง Xiaomi สิบห้า ที และ สิบห้า ที Pro ออกมาแล้วนะครับโดยจะมีเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ทั้งสองรุ่นผ่านทาง Source Code ของ HyperOS สองจุดหนึ่ง รุ่นล่าสุดด้วยน่าเสียดายนะครับที่ยังไม่ได้ระบุสเปคอย่างรายละเอียดเพิ่มเติมมากมายนะที่เปิดเผยออกมาแต่มีบางส่วนนะครับที่น่าสนใจ Xiaomi สิบห้า ที Pro ในรหัสภายในก็คือ Redmi เค แปดสิบ Ultra ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศจีน จึงมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับว่าตัว Redmi เค แปดสิบ Ultra นั้นจะขายเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้น และ Xiaomi สิบห้า ที Pro ก็คือรุ่นที่มีการรีแบรนด์หรือเปลี่ยนชื่อมาขายนอกโลก ขออภัยนอกโลกเลยเนาะ มาขายนอกประเทศจีน อันนี้เล่นมุกเล่นมุก แต่อาจจะมีการปรับปรุงรายละเอียดนะครับ เช่นดีไซน์ สเปคเล็กน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีของแบรนด์ที่มาตรงๆเลยเสียเสียทีเดียวเนาะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะใช้รหัสภายในเหมือนกันนะครับ แต่รหัสโมเดลของ Redmi เค แปดสิบ Ultra กับ Xiaomi สิบห้า ที Pro นั้นจะไม่เหมือนกัน สเปคทั้งคู่จึงไม่น่าจะเหมือนกันแบบ Copy กันมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนชื่ออย่างเดียวคงไม่ใช่แบบนั้น อาจจะแบบมีการแบบปรับแต่งเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็อ้างอิงพื้นฐานคล้ายๆกัน โดยเฉพาะในส่วนของกล้องนะครับ ที่การคาดการณ์ว่าจะมีการอัปเกรดขึ้นนะ หาก Xiaomi เนี่ยทำตามแนวโน้มในทิศทางเดียวกันที่เคยทำมาเมื่อหลายๆปีก่อนเนี่ยก็ไม่แน่ ก็ไม่ใช่น่าแปลกใจนะครับว่า สิบห้า ที ที่ใช้ชิปเซตที่จะใช้จะเป็น MediaTek Dimensity แปดสี่ศูนย์ศูนย์ เอส โอ ซี นะครับ และรุ่น Pro Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ หรือ เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ Plus โดยคาดการณ์ว่างานเปิดตัวจะจัดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับสำหรับรหัสภายในของ Xiaomi สิบห้า ที จะใช้ชื่อว่า Klim เหรอ เค แอล ไอ เอ็ม ที นะครับ ตามชื่อจิตรกรนะครับชาวออสเตรเลียนะ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยรุ่นของ Pro เนี่ยก็จะใช้เป็น Uner นะครับ ตามชื่อจิตรกรชาวอังกฤษเหมือนกัน ซึ่งก็สานต่อธีมนะครับในรหัสต่างๆมาด้วยกันของตระกูล T Series นะ ก็สำหรับใครที่รอตระกูล T Series อยู่ก็เตรียมติดตามกันได้เลยนะครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมจะมาอัปเดตให้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย